สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมา อัดจารบีเพลา กลางของ Toyota Revo นะครับ ทำ ด้วยตัวเองที่บ้านครับ ที่อัดมันจะมีอยู่ 3 จุดครับเพลากลาง จะมีจุดนี้ ก็ ตรงกลางแล้วก็เฟืองท้าย อีก1จุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เตรียมจารบีกันครับ อุปกรณ์เราจะมี จารบีของ Toyota นะครับ แล้วก็ตัวอัดจารบี อันนี้ผมสั่งมาในเน็ต อันนี้ประมาณ200ครับ200 บาท ตัวนี้ก็ประมาณ200 บาทเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจารบี เข้าไปในตัวอัด จารบีนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยทำนะ ว่ามันจะทำยังไง ก็จะมีถุงมือทำกับข้าวครับ เอาที่สะดวก ของตัวเอง ล็อกขึ้นมาก็จะมี ข้างในครับ มาครับ ตัวนี้นะครับเผา ตัวหัว ที่เราจะ เอาตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ แต่ละจุดจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้อง ใช้สายแบบนี้ ไปแล้วก็ ดันเข้าไปให้มันล็อก ให้ต้นหมุนคลาย ตัวนี้จะอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้เราอัดไปแล้ว มันจะ เป็น มีรูมุมกล้องเลย เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบ ขอบมันจะปิ่มๆออกมาหน่อยครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับ อัดจารบีนะครับตัวนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับเพราะมันทำยาก3 จุด โอเคครับ ทำเองได้ครับง่ายๆ แต่ก็ เอาเรื่องอยู่เพราะว่าเราไม่มีที่ยก โอเคครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับทำอะไรกันต่อสำหรับ รถคันนี้